ต้นปี 2026 แบบเนี้ยมาเน้นย้ำกันอีกสักรอบนะครับ ว่ากีฬาวิ่งเนี่ยเป็นกีฬาที่ประหยัดที่สุดแล้ว รองเท้าคู่เดียวก็วิ่งได้ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ โปรแกรมวันเสาร์เราก็ต้อง long run ใช่ไหมโดยโปรแกรมวันนี้นะครับเราจะวิ่ง long run ยาวๆเลยนะครับ 20 กิโล หลายคนมองว่า long run 20 กิโลแบบยะเนี่ยชิลๆสบายๆใช่ไหม แต่สำหรับยะเองที่ซ้อมโปรแกรม 10 กิโลเป็นหลักเนี่ย การวิ่ง long run ยาวถึง 20 กิโลถือเป็นระยะทางที่ไกลที่สุดเลยนะครับ กับบรรยากาศยามเช้าฟินๆแบบนี้เช้านี้อากาศเย็นกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่แล้วเส้นทางก็คือเส้นทางเดิมนะครับ เส้น Bike Lane หัวหินนะครับ ที่ประจำในช่วงนี้เลย และกฎของการวิ่ง long run ตอนเช้าข้อหนึ่งเลยที่สำคัญมากๆ คือต้องมาเริ่มให้เร็ว แล้วเราก็มาสายโอเอแบบเนี้ยไม่ยอมไปวิ่งสักทีนู่นพระอาทิตย์มารอนู่นแล้วไปครับผม ลุย เย่ก็จบแล้วนะสำหรับโปรแกรม long run 20 กิโลในวันนี้ โอ้โห ล้าเอาเรื่องเลยครับ โดยเฉพาะโลที่ 16 17 ถึง 20 เนี่ย ยกขาแทบไม่ขึ้นเลย หมดแล้วครับ ตารางซ้อมใน week นี้ปิดท้ายด้วยโปรแกรม long run วันเสาร์แบบนี้แหละเช่นเคย ส่วนตัวเนี่ยชอบ long run วันเสาร์นะครับ มันเหมือนกับว่าเราซ้อมติดต่อกันมาทั้งอาทิตย์ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์ใช่ไหมครับ วันอาทิตย์เราก็ได้พักเนาะ แต่หลาย ๆ คนเนี่ยก็ long run วันอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเนาะ ตรงนี้หลาย ๆ คนก็คงกลับมาทำงานกันแล้วนะครับ ใครที่ใช้รถใช้ราเดินทางเนี่ยขอให้ขับขี่รถโดยสวัสดิภาพนะครับ ซ้อมเสร็จแล้วอย่าลืมยืดเหยียด cool down กันด้วย ส่วนโปรแกรมวันจันทร์จะเป็นโปรแกรมอะไรเนี่ยฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย